กราบสวัสดีท่านผู้ชมเลยนะครับ วันนี้ผม Peepo TV เหมือนเดิมโอ้โห
โอทีวี
วันนี้มากับเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ ใช่ไหมครับ โอเค ไหนเราลองมาเปลี่ยนภาษาก่อน โอเค
ภาษาไทย
เอาเป็นภาษาไทยเลยก็แล้วกันนะครับ
อ่า
ภาษา
นั่นไง
ไหน นี่ไง
ประเทศไทย ตกลง
อ้าว อะไร
ตกลงตัวนี้เหรอ
ตกลงโอเคเอโอ
เออ
อ่ะ โออะไรวะเนี่ยเอาสร้างใหม่ไปเลยเป็นอาโมใช้ชีวิตรอด อ๋อตั้งชื่อว่า Channel เราเลย เนี่ยไป
เนี่ย
โอเค อ่าไปเล่นกันเลยมา วันนี้เราจะไปทำอะไรกันดีวะ
สร้างบ้าน แล้วก็ทำสิ่งต่างๆ
เอาเป็น ขั้นแรกก็ต้องสร้างบ้านก่อนนั่นแหละเออ เดี๋ยวไม่มีที่นอนตาย วันนี้ยาวๆกันเลยนะครับ อันนี้ อ๋อไม่ได้สิมี โอ้ว่าเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน มาลืมเกมครับอ่าอยู่อะไรในน้ำวะเนี่ย
ปีวัว อู้ดงวัว
อ๋อ งัวดง โอเค
ดวง
อ๋อเอาเสียโอ้ หายโอ้พูดผิด พอดีผมอยู่ภาคภาคอีสานนะครับ คนอุบลราชธานี เผื่อผมพูด
เอออีสาน
อีสาน พูดไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ มาเราไปฆ่าแกะทำ
เออ เพื่อทำที่นอน
โอเค ไปฆ่าแกะทำที่นอนเลย วิ่งตัวไหนอะวิ่งตัวไหน
ชิป
ไม่ใช่ดี control shift มันนั่ง ต่อยต่อยเจอบัวขาวเจอบัวขาวบัวขาวต่อย
โทรมา
อะไรนะ
มีคนโทรมา
เอาน้องเล่นก่อนเลยแป๊บนึง
ได้สักสามอัน ลงไปในน้ำทำไมวะ
โอเค โอเค you know โอเค ผม
เอาขาลง
ผมก็ อะไรล่ะ ขออนุญาตไปทำงานกับเพื่อนก่อนนะครับ รับ ให้น้องผมรับช่วงแทนก็แล้วกันนะกับ กอฟเมอร์ทีวีคนเดิมครับ มา บอกบอกบอกนะ นี่ ตรงนี้ถึงสิบห้า
ผมก็จะเล่นสิบห้านาที
ออกไปนั่งเขาจะรู้เรื่อง
ตีเพื่อเอาไม้
ได้ อุ้ยเห็นถ้ำแล้ว
อย่าพึ่งครับ เรายังไม่มี พี แอ
พีแอด
น้องของทักผม แล้วก็เป็น อ๋อ ก็ตีดากันให้กับพัก เราจะตามหา
แล้ว part สองเราผมพาไปดูบ้านที่ผมสร้าง
ทำไมตีวัวแล้วมันไม่ตาย จะวิ่งไปไหน
ไปหาตัดไม้สิพี่
เราจะสร้างบ้าน สร้างตรงไหนดี ขอความคิดเห็นหน่อยภู
ก็สร้างที่มันแบนๆราบ
สร้างที่มันมีน้ำไหม ถึงได้ปลูกข้าวไง
พูดปุ๊บคิดออกเลย สร้างตรงไหนดี
นั่นไง เออ
สร้างบ้านตรงนี้
ตรงนี้เลยบ่ มันถึงมีวัวมา ให้ตีกิน สร้าง
แป๊บหนึ่งนะคะมีคนมาหาเรื่อง อะไรเว้ย เอาตังมาคืนเนี่ย มาเลย
ปัญญาอ่อนไม่พู
อะไร ก็คุยกับเพื่อน
ใครเพื่อน
ไม่รู้อีก เริ่มแรกเราทำดาบก่อนครับ
อย่าเพิ่งทำขวาน ก่อน
กดชิปด้วยเอาหมดเลย เพื่อความแน่ชัดนะครับผมจะสร้างอะไรนะ ลืมไปแล้ว เราจะสร้างอะไรนะ โอ้จำได้แล้ว ขวน ขน ทำไมไม่ทำดาบล่ะ
จะไปสร้างบ้านที่มี มันอยู่ใกล้ๆในแม่น้ำ นี่ จะเริ่มสร้างบ้านที่ ตรงไหน ภู
เอ่อทำไมเราไม่สร้าง ที่นอนเหรอครับพอดี เออคุณครับนั่นไม่ใช่ทำนะครับ
นี่แหละเราจะสร้างใกล้ถ้ำและมีแม่น้ำด้วย
อย่าตายนะครับ มีขวานอยู่แล้ว ถ้าคุณตายชีวิตคุณอาจจะจบสิ้น อะไรเนี่ย เล็กจังเบย บ้านอะไรเหรอ เล็กน่าดู
สร้างบ้านเล็กไปก่อน
พ่อไม่ต้องทำหรอกทำประตูก็ ทำไมไม่ทำล่ะครับ ที่นอนอ่ะ พี่โป้ไปแล้ว พี่โป้ไปแล้วครับ ขอโทษทีนะครับ
ขอโทษที่น้องพูดแรงเกินไป
วันนี้เราจะมาล่าปลาหมึก
เออ
ดีไหม
มา
โทษทีนะครับที่นี่มีคนเยอะเกินไป
ขุดไม้
ก็เลยมีปัญหาทางเทคนิค ผมไม่ค่อยชอบพูดอะไรที่มันขำไม้ตัด
เหลืออยู่ที่ห้านาทีผมก็จะจบคลิปแล้ว
เพราะผมเล่นไม่ค่อยนานเท่าไหร่ ก็มีภารกิจที่ต้องทำเหมือนกัน
มีไว้ไม่ก่อนก็จะสร้าง ไฟสร้างอะไรได้นะครับ เหลืออยู่แค่สี่นาที เออ ไปนอนดีกว่า ผม ก็จะสร้างบ้านให้มันเสร็จนะ ไม้หมด